อ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะผมรักแฟนผมทำไมอ่ะฮะ
ที่รัก
ว่าไงที่รัก
โอ้เฮียกระดากว่ะ
อะไรอะอะไรอะอะไรอะ
ว่า
ขอสักกล่องสองกล่องก็ได้
มีกล่องเดียวเหลือกล่องเดียว
เปล่าเปิดเปล่า
กล่องพี่ก็ไม่มีว่ะ
ไปแล้ว
ซื้อโลซื้อเลยนี่ตรงนั้นเลยไม่มีเหมือนกันว่ะพี่หมดเลยอ่ะตอนเนี้ย
กล่องไม่มีไม่เท่าไหร่ตังค์พี่ก็ไม่มีน้อง
เออเหมือนกันใช่งั้น
ขอดูด้านหลังแป๊บนึงนะไปดูสนามแป๊บ ได้เสียงรถว่ะอ๋อรถข้างหน้า
อาจจะไม่กล้ามา
626 ธนาโอนเข้าธนาคาร626
เดี๋ยวนี้ดูข้างหลังให้ดีแลนด์เดี๋ยวนี้ดูดงรูข้างหลังให้
โอเคได้ครับ
เหมือนนี่ ICOC วะ
ฮะไอซีไอซี
พี่น้อยหมดแล้วนะกล่องส้ม
มาข้างหน้าละ
เราไม่ต่างกันว่ะน้อง
เข้าเปล่า
จังหวะลงรถ
ไม่น่าเก็บนะ
เขาเก็บหรอเขาเก็บเขาเก็บเขาเก็บเอาไงไอ้ลำ
ไปแล้ว
เอาละ
ถ้ามันเก็บรถเข้าไปเลยนะถ้ามันเก็บรถอะ
ได้ฟัง
ทำดังเสียงแปรปุ๊บเขาไม่เก็บเขาไม่เก็บ
ไปเข้าไปเข้าไป
ไม้
เล่นกันเล่นเล่นขวาเล่นขวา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 
ขวาขวาขวาแล้วบอกขวาขวา
ยังโคตรวาร์ปสัตว์แม่งวาร์ปจัดโอ้โคตรเลยซัมเมอร์ซัมเมอร์แม่งมาจากไหนวะนี่ซัมเมอร์มันมาจากไหนวะ
เพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
ไปดันไปดันไป
พี่นาอุ้มมาพี่นา
มุดมุดเอาไม่ต้องลำมุดเอามุดเอา
เขาชุบตรงนี้เขาชุบตรงนี้
แผนเอ
นี่เหนื่อยมันโดนวะ
ดันเข้าไปพี่ดันเข้าไปดันเข้าไป
ปล่อยกูมา
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ลีอา
อุ้มติดมือไว้อุ้มติดมือไว้ทุกคน
สวย
ไอพี่แหลมพี่แหลม
ทำไมไม่ติดมือวะ
ผมไม่ติดมือ
ผมไม่ติดมือส่งไม่ติดมือ
เฮียนี่เดียวเฮียนี่
ยกหลัง
ดันดันดันมันจะหมดแล้วดัน
ข้างในมีคนกันอยู่ข้างในมีคนกันอยู่ข้างนอกไม่ต้องดันข้างนอกเล่นข้างนอกดิ
ตายดิ
เพื่อนอ่ะเพื่อนล้มอ่ะหยิบมา
คนเดียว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 ใจเย็น
เข้าเข้าเข้า
เบิร์ดเลยกันลำก็เบิร์ดเลย
สวยไว้สวย
พี่อังกอร์มาพี่
สวย
สวยพี่หลาม
เอ้าตรงไหนก็โดนว่ะทีนี้
สวย
ตรงไหนก็โดนว่ะทีนี้
หมอนะหมอมานะ
ตำรวจอยู่ข้างบนเขาขวา
มันไปไหนไม่ได้เลยพี่ถอยไปไหนไม่ได้เลยตอนนี้ โดนทุกทาง จะไปไหนก็โดน จะเข้ารูก็โดนดักไอ้เหี้ย เขาเล่นดีเล่นดีมากเล่นดี
อุ้มเขาออกมารวม
เพื่อนครบเปล่าเพื่อนเราครบเปล่าเช็ค
น้ำเพื่อนหน่อยพนักเพื่อนหน่อยน้ำปูด้วย
ปล่อยไม่ได้
เมื่อกี้ลีอา
พงเช็คเพื่อนด้วย
ตรงไหนอ่ะ
กำลังไล่อยู่กำลังไล่อยู่ พวกพี่ยนกำลังไล่อยู่เขามีเหลืออีกตัวหนึ่งอ่ะ
ตัวเดียวเองพี่
อีกแล้วเหรอ
ใช่แผ่น <laughs> แผ่นเอไม่ใช่แผ่นเอไม่ใช่แบบนี้
ตำรวจเปิดประตูหน่อย
เอาจริงๆมันยากอยู่ครับมันหลายอย่างในมุมคนดูตอนเมื่อก่อนที่ผมเป็นคนดูผมก็ว่าเออมันน่าจะอย่างงู้นน่าจะอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้เอ้ยทำไมไม่งั้นนะผมก็เข้าใจนะแต่พอเรามาเป็นคนเล่นแล้วแบบโห บางอย่างมันก็ทำไม่ได้จริงครับ มันก็ทำไม่ได้มันข้อจำกัดเยอะโน่นนี่นั่น อย่าบังคับ
มาช่วยทำคดีหน่อยไหม
มีจะปล่อยแล้วนะ
เอาเลยลูก
เอาผมต้องขึ้นหน้าไงผมเป็นไม้ผมต้องขึ้นหน้า
มันไม่มีปล่อยที่แบบ
เจลีบอกว่าเจลีดูหลังไง
มาเลย
ใช่
ไม่คือเราดูแค่แบบ
อยู่ที่หนู
เขาเรียกว่าไงวะไปดูแบบผมบอกว่าผมไปดูเฉยๆนะผมไม่ได้บอกว่าผมจะอยู่หลังนะเพราะว่าไม้ต้องขึ้นหน้าอยู่แล้ว
9 1 4 4
ลงมาช่วยทำคดีหน่อย
แล้วไม้ผม ติดจักรแลอยู่นะ
อ้าว
ใช่ถุงมือสีเหลืองเหรอวะผมเพิ่งเห็น เพิ่งสังเกตถุงมืออยู่นะมันสีเหลืองอ๋อ
มันสองยังไงวะ
แล้วคืออันนี้ผมก็แยก แล้วอยู่นะก็ทำหน้าดูดิ อย่าจักรแล้เนี่ยอย่าต่อยอยู่นะเนาะ แล้วมันจักรจีป่ะนะ หน้าอย่างหาเลย ดูดิขนาดมาขยับแขนออกผมยังเอาไม้ไปอย่างเงี้ยเลย
เรียบร้อยครับ
เอ้ยผมจะ
ง่วงนอนวะ
นั่นเจียวไหม
อันครับอัน
น่ารัก
ขออนุญาตดึงนะ
มันเห็นพอดีผมไม่ได้ทำอะไรนะเนี่ยมันเป็นเอง
โอเคได้ครับ
ดูดิ เอาหลุด เรียบร้อยหลุดละ
เรียบร้อย
พี่ปีเตอร์ทับ
ครับคนไข้เบอร์โทรอะไร
ตอนนี้พี่ตักปวดขี้
ไข้บอกเบอร์หมอหน่อย
มันไม่ได้ช่างคิดก็มันเห็นอย่างนั้นนะถูกปะมันเห็นอย่างนั้นเลยนะ ก็มันเห็นแบบกึ่ง
ว่าไง
หมอเอ้ยหมออะไรเราวะ
เนี่ยมา
เลยมาเลยเอาไปเดียวแฟนผมนะพี่
97713ครับ
เรียบร้อยครับ
ก่อนนะเนี่ย
คนกองตั้งเยอะเห็นคนเดียว เอ้า ก็ไม้มันแย่ อ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะผมรักแฟนผมทำไมอ่ะฮะผมสนใจแฟนผมนี่คือมันผิดตรงไหนถามแค่นั้น ผิดไหมอันนี้ผิดไหม
ไม่โล
ก็รักแฟนอ่ะเป็นคนรักแฟนครับโทษทีแค่นั้นเลยแค่นั้นเลย ขออนุญาตนะเนี้ยขออนุญาตรักแฟนนิดนึง
เดี๋ยวข้างในขอบัตรเจียวไป
สวัสดีครับคนไข้เบอร์โทรศัพท์อะไรครับ
78809ครับ
พอใจหรือยังพอใจชัดหรือยัง ฮึ
ชื่อบิน
อันนี้คือพอใจแล้วใช่ไหม
ราคาบินถูกนะ
ขออนุญาตเมินเนอะอย่าเพิ่งเมินอย่าเพิ่งเดี๋ยวไปไหนอย่าเพิ่ง
เป็น
ขออนุญาตนะอย่าเพิ่งไปนะขออนุญาตนะเนี่ย
โอเคงั้นมาที่โรงพยาบาลเลยดีนะรับเคสอุ้มอยู่เสร็จแล้ว
เข้าได้เหรอ
ไม่ต้องไปดูก่อนอะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อ่ะทำไมวางสเก็ตบอร์ดไม่ได้วะ
โอเคเดี๋ยวเจอโรงพยาบาลเลย
เมื่อกี้คือเรายืนอยู่ข้างหน้าห้องรอ ยืนอยู่ตรงที่ยืนใช่ไหม
ใครไปดูรถไหมอ่ะ
เอา
งั้นผมไปดูรถกันนะ
งั้นก็ไปอันนี้ดิไปสุขุมดิ
นี่ไงสุขุมวิทนี่ไง โห สตรีมเมอร์ไม่รักไปอีก น้ำมันฝุ่น คือแชทอ่ะแชทชอบแบบว่าชอบว่าตัวเองนะไม่เอาจริงอ่ะชอบว่าตัวเองว่าตัวเองอย่างงู้นอย่างนี้ โดนสตรีมเมอร์ไม่รักไม่สนใจไม่อ่านแชทอย่างงู้นอย่างนี้ ใช่สิเดี๋ยวนี้มันทำอะไรก็ผิดแล้วนี่ผมอ่ะมันเก่าแล้วไงคนมันเก่าแล้วมันก็อย่างนี้แหละทำอะไรก็ผิดจริง
นี่อยากไปหยิบไม้มาเล่นแล้ว
ๆทำไมอ่ะ
จะได้ไม่โดนเพื่อนขี้
เออเมื่อกี้ฟาดกันใช่ไหมไอ้ก็ฟาดซัมเมอร์ไปหนึ่งซัมเมอร์มาแต่ไหนไม่รู้ ไอ้มันจะตีเขาเว้ยซัมเมอร์สไลด์มาปะเรียบร้อยเต็มไม้
ของยูชอบโดนแบบว่ายูแทงเขาอยู่อย่างเงี้ยแล้วแบบเพื่อนมาช่วยเสริมกันแล้วว่าขี้ยูเอง
ไม่แต่จริงๆเราต้องรู้กันแล้วว่าถ้าเกิดเห็นปากฉลามแทงอยู่เราจะไม่เข้าตัวนั้นเว้ย
ใช่มันไม่เคยเป็นอย่างนั้นเลย
แต่ของ เราเดี๋ยวหลังจากนี้นะคือคงแบบ ฟาร์มอะฟาร์มมือแตกอะ ผมบอกเลยว่าผมจะเป็นเจ้าแห่งทะเล ในเมื่อพี่ชายหาดไปอยู่แล้วพี่ชายผมอะเดี๋ยวผมไปเป็นให้เอง บอกเลย ลูกเรือชายหาดคนนี้แหละ จะไปยึดทะเลคืนให้ ไม่ใช่โพไซดอนพี่ แต่แค่แบบนั่น พิมพ์ไปกันใหญ่แล้วทีนี้อ่ะแต่ก็มาแต่แฮชแท็กใหม่ก็มาอีกโพไซดอนกูว่าอะไรกูไม่น่าพูดอะไรเลยเอาจริงๆอะผมอยู่เงียบๆดีกว่าผมคงไม่ควรพูดอะไรอะจริงๆอะ
อะไรวะ
มากี่คนแล้วอ่ะตอนนี้
ดีแลนคืนนี้อยู่ไหม
ไม่อยู่พี่ไอ้พี่ไปเปลี่ยนเกมมาตอนไหนเนี่ย
เดี๋ยวมาแป๊บนึงเดี๋ยวมานะ
หยิบในรถใส่ในรถเลย
ขาดใครอะขาดพี่ตา
มาแล้ว
ด้า
พี่หัดพี่หนม
ขอบ
ใครมา
5 คนเนี่ย
อ๋อหมายถึงเลี้ยวมากูก็นึกว่าเขามา
อ๋อเลี้ยวมาเนี่ยแหละไปชีมาปากหลามติดไฟด้วยไม่ไหวละเมื่อไหร่เนี่ย
ชอบว่ะมาแล้วไอ้เหี้ยไปเยี่ยวมาโอเค
โอ้หันควับเลย
เออนี่ก็ควักอาวุธรอละ
กูก็นึกว่าเขามาไอ้ส้นตีน
อีก2 นาทีโมโคดาว
ไอ้เหนือ
ไอ้เหนือเนี่ยเหนือไปไหนวะน่ะ
เหนือนี่เออ
อันนั้นมันอัน
นั่นน่ะไอ้เหนือนั่น
เหนือไปไหนวะ
รถอยู่อ่ะ
โคตรใช่เลยเนาะลงรถมานึกว่าใช่เลยนะ
ใช่ตอนแรกนึกว่าเหนือลงมา
ไอ้เหนืออยู่ที่เบิกรถอ่ะ นั่นน่ะ
เหมือนกันเลย
น่ะลีอาไปหาด้วยนะลีอาไปหาเอ้าเอาลีอาไปต่อยด้วย
ใช่เอ้ย
หรือไอ้เหนือวะหรือไอ้เหนือจริงวะ
แต่ล่างสอง
ชัดเลย
คิดถึงแม่ทำไมไปบอกไอ้คน
เหี้ยเป๊ะด้วยเป๊ะด้วย
คุณนึกว่าอะไรยักย้ายดีกว่า อย่าลืมกินข้าวกันนะฮะ
กินหมูครับ
ไม่หิวครับ
ไม่ใช่ OC
IC สิ นี่นะหนุน คือคนเป็น แฟนมึงเคยแบบต้องเตือนมึงไหมว่าเอ้ยหนุนอย่าลืมกินข้าวนะอย่างเงี้ย
ไม่มีแฟนมั้งไม่มีนะ
ไม่สมมติถ้ามึงมีแฟนไงสมมติไง
นิดนึงนะเมื่อกี้พี่หนนบอกคิดถึงหนูนะโทษทีนะมองนะโทษทีนะมองโทษทีนะโทษทีนะมองนะโทษทีนะ
ไมจีมีกี่คนครับพี่โทษถามไมจี
เธอเก้ายืนอะไรใกล้ฉันเนี่ย
แล้วเหรอ
เอาอีกละ
นับเลย
แมจีมีแค่คนเดียวครับ
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17
มี20
โอเค
จับกลุ่ม5ดิ
จับกลุ่ม
พี่วอตรู้เหรอ
กลุ่ม5
มีพี่วอตคนเดียวที่รู้ใช่ไหมเนี่ย
พี่ดายังไม่มา
เดี๋ยวรอพี่ด้าก่อนก็ได้ครับ
ได้งั้นเดี๋ยวผม
พี่ด้าน่าจะมาจากนิมมาน
ใช่
นานมิม
อะไร
นิ่มมานิ่มมา
มานิ่มมาทำไมอ่ะงง
มีรถเปล่า
งงอ่ะมึงข้าวก็เต็มปากก็พูดได้เนาะฮะ
รอบนี้ไม่บัมรถนะเดี๋ยวจอดแล้วตั้งโซนรับเลย
นะ
เพราะผมบอกให้จอดแล้ว
ใครบอกว่าไอ้หนุนน่ารักนี่คือไม่ใช่นะทุกคนดูที่มันทำแล้วกันนะแค่นั้นเลย
mini heart ไงแล่น
mini heart
นี่แหละ
โอ้เขาข้างกันใหญ่มองเขาข้างกันใหญ่เฮ้ยโทษทีนะโทษทีนะ
ไปฟัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ฟังตัวหน่อย
งั้นตั้งโซนรับตั้งโซนรับนะ
ให้กำลังใจเราเว้ย
คนจุ๊บหาที่จุ๊บ
ให้กำลังใจเราเว้ย
เองกัน
มาเด้ก็มาเด้
ได้ดันได้ด้วยเหรอ
โทษทีนะพอดีช่วงนี้ฟิตช่วงนี้ฟิตโทษทีนะ
ช่วง
นี้ฟิตนิดนึงช่วงนี้ฟิตนิดนึง
ชิบี
แล้วทำไมกูหมุนอย่างงี้วะเนี่ยเอ้าทำไมตัวกู
ทำไมดันสี่คนแล้วความเดิมมันเท่าเดิมวะกูงงวะ
แล้วทำไมตัวดิแลนมันหมุนอย่างงี้ด้วยวะ
ไวขึ้นนะ
เอ้ย
ไวขึ้น
งั้นดันตั้งโซนตั้งเอาไว้โซนชุบเดียว
เรียบร้อยไอ้เหี้ยเพิ่งบอกกันว่าโฟกัสไฟไอ้เหี้ยเล่นกันอีกแล้ว สงสารว่ะเลยสงสารไอ้หล่ำว่ะไอ้เหี้ย
ใช่เดี๋ยวจะดันไปทำป้อม
สงสารวะ
ทำไมมันดันหลายคนแล้วมันมีค่าเท่ากันเลยวะ
หนุนมึงดูกูใช้พลังจิต
ดูดิสามคน
มึงดูกูใช้พลังจิต
สามคนแพ้คน
ไอ้เหี้ยเดอะฮักกูคือเดอะฮัก อะไรอ่ะไอ้เหี้ยหลักฟิสิกส์แม่งใช้ไม่ได้กับเกมนี้แล้วไอ้เหี้ย
ดันนะแล่น
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ๋อโทษทีครับพอดีว่าใช้อย่างอื่นดันนะฮะโทษทีไม่ต้องใช้มือฮะ
คนมันยึดจากคนที่ดัน
หลังใช่ไหม
ใช่ใช่
ดูแล่นเดินอ่ะดูเล่นดันอ่ะ
โทษทีนะโทษทีนะพี่พอดีว่าก็
ดูดิ
นะโทษทีนะ
ฟิตอยู่ช่วงนี้
โคตรเดี๋ยวถ่ายให้ดู
อันนี้ไม่ได้ใช้มือไงนี่มะนี่ไม่ใช้มือดูด้วยใช้อะไรดันดูด้วยดูด้วยโทษที
ไม่ยืนอยู่เฉยๆเข่าดัน ตั้งโซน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 
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ตั้งโซนตั้งโซนตั้งโซน
ขอบคุณครับ
ตั้งโซนไว้
โอ๊ยกูตาย พอดีอ่อนพอดีอ่อนพอดีเมื่อกี้นั่นตายอีกรอบอะไรวะเนี่ย
คือแล่นยืนตัวแข็งเลยอ่ะ
อ๋อพอดีช่วงนี้แข็งครับ
อะไรตัวแข็ง
อะไรอะไร
หมายถึงหัวแข็งอ่ะหัวแข็งอ่ะฝึกมา
หัวไหน
นั่นไง
หัวไม่มือหรือหัวไม่เท้า
อ๋อหัวเข่าพี่โทษที
เก่งจริงๆเลยนะอันเท่าหนอ
หายแล้วกูหนีรอดปะวะผมจะหนีรอดปะวะ
โย่ตำรวจ
ประเด็นคือจะรอดไหมแค่นั้นอะ
จะรอดไหมจะรอดไหมสู้
ไอ้นี่แหละเนี่ยจะรอดไหมแค่นั้นอะ
สู้ดีสู้ดี
ได้ปะ
แดงสู้
สู้ดี เขาอยู่เป็นกำลังใจให้
อะดี
เพื่อนช่วย support เต็มเลย ตามอยู่นะ
นั่นตามมาดูเหรอ ตื่นเต้นกว่าเดิมอีกแล้วนะ
ไม่มีเพื่อนแล้วมีแค่ตำรวจ จะบอกว่า5,300
มันกระตุกอะมันกระตุกอะตำรวจแป๊บนึงฮะ ค้างเลยเมื่อกี้ตำรวจเหินปิว
พยายามตัดให้ได้นะ ตามอยู่
โหทันเหรอเห็นเหรอ
ไม่ใช่สภา
ตำรวจเห็นไหม
ไม่เห็นไม่เห็นรอดแล้วรอดแล้ว เฮียสภาตามเหมือนตำรวจเลยตกใจหมดเลย
เฮีย
เกี่ยวลาดกำลังเลยก็ได้
อย่างนั้นเลยเหรอ
ก็ครูดาว ถูกไหม
มีสภาด้วยเลย ถูกสิ เวลาเขาพูดอะไรก็ถูกหมดเลย แปลกนะไอ้เหี้ยแปลกมากเลยนะจริงอะ
พูดออกมาได้ไงอ่ะไม่อายปากบ้างเหรอ
ไอ้เหี้ย
ไม่อายปาก
อย่าแซว
ออกมาได้ไงว่าที่รัก
นั่นน่ะดิไอ้เหี้ยเอ้ย
อยากหูมาก
โทษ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  เก็บรถเลยก็ได้มั้ง
เราเพื่อนมาก่อนดีบักหาครัวมึงนี่
ก็ถ้าเกิดเขามาจะได้ไม่ต้องบัมรถไง
เออบักหาครัวบักหาครัวมึงนี่
ข้าวคั่ว
หามองแอบหามองแอบเฮ้าปะเฮ้า
ไปว่ามองไหนมองไหนมองไหนมอง
แปลออกด้วยเหรอทำไมแปลกันออกวะ
มองนี่
เอ้า เขาคือแปลกันออกวะมันนี่เอ้า
อุ้ยเข้าพุ่มกับ เอามัน
หนูไม่กวนไม่กวนไป
ไปพี่ให้เขาอยู่กับตาน้องกันสองคนดีกว่า
ที่รัก
ว่าไงที่รัก
เฮียกระดากว่ะ
อะไรอะอะไรอะอะไรอะ
เดี๋ยวเราจะเริ่มแผน
เราไม่ควร
8 ตรวจนะทุกคน
จะเป็นคู่ที่หวาน
เดี๋ยว หวานมั่งก็ได้นะมั้งเอาจริง ไม่งด่ากันทุกวัน
หวานไม่ลง
มาซัมเมอร์ แป๊บนึงนะเธออย่าเพิ่งนะ
ใช่ ไม่ใส่ใจก็ไป
เรียงจอดเรียงจอดเรียงเลยอันนี้คือบอกเลยนะว่าใครถึงก่อนชนะโอเคปะเดี๋ยวจอดเรียงก่อนนะ
กูเพิ่งมาดูแข่งเรือเมื่อวานงานเมื่อวานนี่กูต้องมาแข่งเรืออีกเหรอวะ
เอาใช่เหรอเมื่อวานมีงานแข่งเรือเหรอ
เออ
มาเธอมาเธอมาเอาไงอันนี้ไปเรือรบก่อนไหมหรือไง
ไปเลยก่อน
ไอเธอโกง
เท่ากันเท่ากันเดี๋ยวเท่ากันเดี๋ยวเอาเฮ้ยเอาชิบหายละอะ เฮ้ยเลี้ยวไม่ได้ว่ะถ่วงหลังไว้น้อง เรามันเด็กแว้นเก่าอยู่แล้วเว้ย
จริงจริง
แต่แค่พี่ไม่เคยขับเจ็ตสกีมาก่อนนะ พี่ขับแต่ Honda Wave ออโต้ด้วยไม่เกียร์ ก็มาดิครับก็มาดิครับแค่นั้นนะครับโทษทีนะอันเนี้ย โทษที สายบิดมันอยู่ในสายเลือดนะครับ
จังหวะพี่เกียร์มีเห็นอยู่นิดนึง จังหวะพี่กันมีนะดีแลน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูดไปเธอมึงอ่อนให้กูหน่อยนิดนึงก็ได้นะเธอมึงไม่ต้องขนาดนั้นนะเข้าใจปะเข้าใจปะเธอแป๊บนึงดิเธอเอาก็มาดิเพื่อนก็มาดิเพื่อน
ยากยากยากอยู่ยากนิดนึง
ยากอยู่อันเนี้ยยากอยู่เมื่อกี้เบรกล้อเฉยเพื่อนเอ้ย ก็มาดิครับโอ้โห เท่านั้นอ่ะเท่านั้นแน่ ที่หนึ่งต้องเป็นของเราเท่านั้นเว้ยเราไม่ เอาละกูตั้งใจกว่าไฟอีกตอนนี้ นี่ออกตัวที่ นี่เราออกตัวที่หลังนะเว้ยเนี่ยตัวทีนะอันเนี้ยออกตัวที่หลังนะอันเนี้ย
ต่อให้อันนี้ต่อให้
เออนี่แบบออกตัวที่หลังเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเธอไม่ใช่ละไอ้เชี่ยเธอมึงไม่ใช่ละ ทำไมมันเร็วอ่ะ
ข้างๆแผ่วนะคะข้างๆแผ่ว
ทำไมมันเร็วอ่ะทำไมมันเร็วอ่ะเฮ้ยเธอไอ้เหี้ย อะไรอ่ะทำไมมันกระโดดอย่างนั้นได้วะ เฮ้ยยังไม่ถึงข้างหลังยังไม่ถึงข้างหลังเพื่อนยังไม่ถึงข้างหลังเพื่อน เฮ้ยเชี่ยทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะ ทำไมเรือมันเป็นอย่างนั้นวะไอ้เชี่ยเรือมันทำไมมัน
ชิปคอนโทรลชิปคอนโทรลชิป
ใช่หรอ
ไม่ขึ้น
ไอ้ถ้าแข่งเจ็ตสกีนะกูน่าจะได้ที่หนึ่งอ่ะ
เออทำยังไงวะเธอสอนบ้างดิทีหลังอ่ะ
ไม่เธอต้องไปเจอคนที่แข่งเมื่อวานก่อนเลย
มาถึงขั้นแข่งเจ็ตสกีกันแล้วเหรอวะ สุดยอดเลย คุยกันก่อนนะยังไงสิยังไงดี แผนการ
เจอปุ๊บยิงล้อแม่งเลย
เออยิงล้อก่อนยิงล้อแล้วก็ชน
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งไปไกลกันนะ เบิกรถก่อนครับใครมีเอายูนะไปไหนอ่ะ เฮ้ยยูนะ อยู่นะ เอ้า
เหรอ
เออ ไปไหนมา
ไปไหนล่ะสู
เวลาเครียดว่ะ
ไปหาใครตรงนั้นวะเครียดว่ะ
เครียดเหมือนกันเนี่ยหาไม่เจอ
อยู่วิ่งอ้อมไปตรงนู้นอ่ะแล้วก็อ้อมมาตรงนี้
อ๋อไปหาอะไรมั้ง ไม่อยู่ผมเหงาแน่เลย แต่คิดว่ามันเร็วขึ้นนะ
ต้องง่ายขึ้น
ง่ายขึ้นนะ เหรอ ใจ ผู้ใด
อยากฟังเพลงเลยเปล่าเดี๋ยวร้อยฟัง
เพลงชิงจัง
ชิงจังได้
น่าจะได้อยู่แล้วเมื่อกี้รีบไปหน่อยเพื่อที่จะไปกดเอ็นตอบอะ ใจร้อนเลย
ฮัลโหลสวัสดีกับผมนี่จะบอกว่าที่ผมมีความสุข ผมนั้นมีความสุขมันเคยจะชกมันสนุกกว่าเขาเพจโอ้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  ผมนั้นยังเป็นเด็กตัวเล็กก็ยังประมาเดินก็ช้าได้เป็นทีโล อาจจะพูดโลกจะมมาเยอะแยะแต่ไม่จอย
<laughs>
แค่ไหนคุณอาจจะรู้ดี เหมือนตะแกะมีเสร็จก็ห้อมเอาแต่มาข้างในดูก็ท่านเปา ผู้สาวชอบส่งยิ้มมา อย่ามองผมอายอย่ามองผมอายเจ็บปวดในทีเดียวเลยเขาเลย อยากกินขนมอมลูกกว่าต้องมีคนซื้อให้กินจนเมื่อยปากเมื่อยปาก ก่อนก็อยากจะมาเป็นแฟน ฮัลโหลสวัสดีกับผมนี่จะบอกผมเช้าผมดอกประกายดู ผมนั้นฟันไม่ปูและมีอายุมาขอโทษแต่ผมเท่ ชีโนซึเกะก็คือผมเอง เหนื่อย
น่ารัก
ต้องเอาเพลงที่มันใช้พลัง
มีจริงหรือ รักแรกพบแค่สบตาแค่หนึ่งครั้ง แค่แรกเห็นเดินผ่านมาไม่พูดจา ไม่ทักไม่ทายไม่รู้ว่าใคร เหตุใดจึงพบกัน